ครับก็ ก็นำมาสู่เหตุผลที่ผมได้นำเรียนทุกท่านให้ทราบก่อนหน้านะครับว่าถ้าเราไปตรวจสถานประกอบการที่เป็นสถานประกอบการแบบ ตามปกติเนี่ยฮะ เขาก็ เขาอยู่ในที่สว่างครับเขาก็ต้องปฏิบัติอย่างดีแล้วครับ และเราก็ตรวจสอบได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพูดถึงค้ามนุษย์เลยครับบังคับใช้แรงงานเนี่ย ผมว่าเขาก็ น้อยรายครับที่จะเจอเพราะว่าจากที่เห็นพี่ๆสำนักงานแรงงานจังหวัดเนี่ยครับ เอ่อส่งว่ามีการไปตรวจนะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่เจอครับเพราะว่า สถานประกอบการส่วนใหญ่ที่เราจะไปตรวจเนี่ยครับก็จะเป็นสถานประกอบการที่โอเคมีสถานที่ตั้งเป็นเรื่องเป็นราวก็เลยนำก็อยากจะยกให้ให้เห็นอีกว่าเพราะฉะนั้นมาตรการหรือแนวทางในการลงตรวจสถานที่ต่างๆนะครับ ก็อาจจะต้องมีการหาข้อมูลหาข่าวว่าในพื้นที่เนี่ย เรามีการ จ้างงานในลักษณะไหนบ้างแรงงานต่างด้าวเยอะแค่ไหนแล้วแรงงานต่างด้าวมีจำนวนเท่าไหร่ ต่อต่อใบอนุญาตอายุครบไหม มีจุดเหลื่อมล้ำกันมากน้อยแค่ไหนแรงงานมีแรงงานที่เดิมถูกต้องในระบบในจังหวัดของเราอะ เท่าไหร่และในหลังจากมีการต่ออายุหรือการย้ายงานอย่างเงี้ยครับ คือถ้าเราสามารถตรวจสอบพวกนี้ได้มันจะนำมาสู่การกำหนดการตรวจสถานประกอบการ กำหนดกลุ่มเสี่ยงกำหนดพื้นที่เสี่ยงสถานที่เสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ในโดยในเคสนี้ครับเคสของบ้านของคุณนุกเนี่ยครับ ตัวเจ้าของนะครับเขา อาจจะมีการใช้สารเสพติดด้วย แล้วด้วยช่วงสภาวะโควิดอย่างนี้นะครับเขาก็ต้องมีการพยายามอย่างพยายามอย่างหนักเลยครับ ที่จะทำให้ถุงมือยางหรือถุงมือทางการแพทย์หรือจะอะไรก็ตามเนี่ยครับสามารถขายได้เป็นปริมาณที่มากจะย้อมสีจะอะไรก็สุดแล้วแต่ครับแต่นั่นหมายความว่าไงครับแรงงานเนี่ยก็ต้องทำทั้งวันทั้งคืนครับ ทำทั้งวันทั้งคืน ในขณะเดียวกันไม่ได้พักเลยนะครับแรงงานที่คือผมได้มีโอกาสเข้าร่วมตอนที่ทางกรมสวัสดิ์เขาสอบสวน กรณีนี้นะครับแรงงานเล่าให้ฟังว่า คือวันหนึ่งเนี่ยได้นอนวันละสามชั่วโมง นั่งฟอกถุงมือยางเนี่ยครับทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเจ้าของเนี่ยก็จะนานๆทีก็จะลงมาแล้ว เอาไม้ถือไม้มาไล่ฟาดแล้ว แล้วก็ล็อกประตูครับ คลาสสิกที่สุดครับอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ ล็อกประตูไว้ให้ยามเฝ้า แล้วก็มีคนที่ถูกทำร้ายร่างกายจริงๆฮะ ถูกตีถูกอะไรเจ้าของในวันดีคืนดีก็ อาจจะด้วยด้วยไม่ทราบว่าเขาอาจจะมี ได้รับผลข้างเคียงจากทางยาเสพติดหรือเปล่า ก็มีอาจจะมีการ ขู่ใช้อาวุธขู่อะไรบ้างต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นต้นครับก็เลยเป็นตัวอย่างที่อยากจะยกให้ ให้พี่ๆทุกท่านเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องของการบังคับใช้แรงงานเนี่ยครับ จริงๆเป็นเรื่องใกล้ตัวมากนี่เพิ่งเกิดขึ้นเองครับพี่ๆทุกท่านน่าจะได้ได้ยินเรื่องของบ้านของคุณลุง มาบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อย่างที่อย่างที่ได้บอกพี่ๆให้ทราบอะครับว่าการกำหนดมาตรการอะไรต่างๆเนี่ย มันก็พอเราได้ได้ได้รู้ถึงเรื่องพวกนี้ครับ ก็จะนำมาสู่การกำหนดที่ตรงจุด เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าเราไปตรวจสถานประกอบการ ยกตัวอย่างเช่น โรงแรมอย่างเงี้ยครับ หรือ โรงงาน ซึ่งอยู่ในใจกลางชุมชนเลยครับ ถ้าเกิดว่า มีการบังคับใช้แรงงานจริงอ่ะป่านนี้มีคนโทรมาแจ้งทางสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงานจังหวัดหรืออะไรต่างๆก็ตามแต่นะครับ ทีเนี้ย ก็อาจจะเป็นความท้าทายครับที่ว่าในแต่ละจังหวัดในแต่ละพื้นที่ของเราเนี่ย เราจะทำยังไงที่เราจะหาข้อมูลว่า เรามีโรงงาน ห้องเช่าห้องแถวอย่างเงี้ยเยอะมากน้อยแค่ไหนยังไง และในพื้นที่ของเราเนี่ยครับ กำลังแรงงานไม่ว่าจะเป็นเด็กจบใหม่ก็ดีนะครับ มีเยอะแค่ไหนที่เป็น คนภูมิภาคเรา ที่เขายังยังไม่รับงานและยังตกงานอยู่ แล้วในสื่อสังคมออนไลน์ ของเฉพาะจังหวัดที่เราอยู่นะครับ มีการชักชวนไปทำงานในลักษณะที่มีความผิดปกติไหมหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็เลยอยากยกตัวอย่างให้พี่ๆทราบครับ ขออนุญาตสไลด์ถัดไปครับ ยกตัวอย่างลักษณะความผิดฐานบังคับใช้แรงงานหรือบริการนะครับ ใน A แรงงานประมงสัญชาติพม่าหลบหนีหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย มาทำงานกับนาย B บนเรือประมงนะครับ ต่อมาต้องการลาออกไปทำงานที่อื่น เพื่อที่จะได้รับค่าจ้างที่สูงกว่าแต่กลับถูกนาย B ข่มขู่ว่า ถ้านาย A เนี่ยหลบหนีจะส่งคนไปทำร้ายพ่อกับแม่นะครับและครอบครัวและขณะทำงานอยู่บนเรือประมงกลางทะเลเนี่ย ก็จะมีหัวหน้าเนี่ยคอยถือกระบองควบคุมการทำงานอยู่ตลอดเวลา หากไม่ทำงานหรือล่าช้าเนี่ย ก็ข่มขู่ว่าจะใช้กำลังทำร้ายร่างกายครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเป็นสภาวะที่นาย A เนี่ยในฐานะแรงงานเนี่ยไม่อยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้นะครับจำต้องทนทำงานบนเรือประมงต่อไป จะโดด จะโดดลงเรือก็แน่นอนครับอยู่ในสภาวะกลางทะเลอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างที่สองครับ นายกเป็นลูกจ้างทำงานอยู่ในโรงแรมเอ้ยโรงงานแปรรูปอาหารทะเลครับได้รับค่าจ้างตามที่ตกลงกันไว้กับนายจ้างนะครับในระหว่างการทำงานนายจ้างได้นำบัตรประจำตัวผู้ไม่มีสัญชาติไทยก็คือบัตรชมพูนะครับและใบอนุญาตทำงานไปเก็บกับไว้ไปเก็บไว้ที่นายขอครับเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคล อ้างว่าเพื่อความสะดวกในการต่อใบอนุญาตทำงานครับ ต่อมาเมื่อนายกเนี่ยเขาอยากจะเดินทางออกไปข้างนอกนะครับ ก็ไปขอเอกสารประจำตัวครับปรากฏว่าไม่ได้รับ แถมยังถูกบังคับให้ทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดพักนะครับโดยอ้างถึงออเดอร์ของการรับงานเข้ามาจำนวนมากนะครับและข่มขู่ว่าถ้าหลบหนีเนี่ยจะแจ้งเจ้าหน้าที่จับกุมในข้อหาเข้าเมืองผิดกฎหมายเนื่องจากว่าไม่มีเอกสารใดๆติดตัวนะครับจึงทำให้นายกเนี่ย กลัวแล้วก็ไม่กล้าขัดขืนนะครับจึงต้องทนทำงานต่อไป ในกรณีนี้ครับยกตัวอย่างที่สองนะครับ ก็ยังมีความสุ่มเสี่ยงอยู่ เนื่องจากว่า เขาอาจจะยังอยู่ในสภาวะที่สามารถ ขัดขืนได้กล่าวคือออกอาจจะออกมาได้ ในกรณีเนี่ยเขาแปลว่าเขาเนี่ย เราสามารถคิดเองได้ว่า เขาอาจจะสามารถเดินทางออกไปซื้อข้าวอย่างเคสของแรงงานชาวลาวที่ทำถูกทำงานเจ็ดปีแต่ พอไม่เป็นเคสอย่างนี้เนี่ยครับ ผมอันนี้ผมขออนุญาตให้ข้อสังเกตว่าการที่กฎหมายเขียนว่าต้องอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้แปลว่า ถ้าเขาเนี่ยสามารถ เดินทางไปไหนมาไหนได้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะเดินทางมาแจ้ง เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความช่วยเหลือหรือการตรวจสอบได้แต่แน่นอนด้วยความที่ถ้าเป็นแรงงานต่างด้าวเนี่ยเขาอาจจะหวาดกลัวเนื่องจากถูกขู่ว่าเขาเนี่ยเป็นคน เข้าเมืองผิดกฎหมาย ซึ่งก็อย่างที่ผมนำเรียนครับกลุ่มคนพวกนี้พอเป็นคนผิดกฎหมายแล้วเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเปราะบางไม่กล้าไปไหนแต่ถ้าเป็นในกรณีคนไทยเนี่ยครับ ข้อสังเกตที่ให้ก็คือว่าถ้าเขาสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้เนี่ย เขาก็สามารถ ที่น่าจะ เดินทางมาแจ้งกับกรมสวัสดิการหรือ หน่วยงานภายในของกระทรวงแรงงานเราได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าคิดว่าถ้าเราจะแก้ปัญหาของ มาตรา หกทับหนึ่ง ที่ มันจะต้องขนาดไหนกันเชียวถึงจะอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้นะ บางกรณีนะครับพี่ๆเชื่อไหมครับว่าแรงงานเนี่ยถูก ทำถูกให้ทำงานบนชั้นลอยของอาคารครับ อัยการไม่สั่งฟ้องครับเพราะว่า ยังอยู่ในสภาวะที่สามารถกระโดดลงมาได้ครับ คือมันต้องมีการล็อกปิดขัง เป็นเรื่องเป็นราวหรือเขาต้องอย่างอยู่ในทะเลอย่างเงี้ยครับลงมาไม่ได้จริงๆฮะ เพราะฉะนั้นน่ะ ก็เลยอยากให้พี่ๆทุกท่านทราบ ใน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 ชุดข้อมูลที่ผมได้มานะครับว่าปัญหาของมาตราหกทับหนึ่ง ซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องหลักของเราเลยครับการบังคับใช้แรงงานหรือบริการเนี่ย เราจะทำยังไงกันดีเพื่อว่า ให้คนที่เขาเป็นแรงงานไม่ว่าจะเป็นต่างด้าวหรือจะเป็นแรงงานไทยก็ดีนะครับ ถ้าเขาตกอยู่ในสภาวะอย่างเงี้ย เขาสามารถเข้าถึงการติดต่อเราได้ง่ายขึ้น ก็อย่างที่ผมได้นำเรียนก่อนหน้าไปว่าในแต่ละจังหวัดผมเข้าใจว่าจะมีสถานที่ที่เป็นที่ชุมชน คือตอนแรกเราก็คิดกันหลายอย่างครับว่าติดไว้หน้าโรงงานเลยดีไหม ซึ่งก็ดีครับแต่ติดไว้หน้าโรงงานเนี่ย เอาหลัก จี แอล พี มาใช้เอาหลักอะไรมาใช้แต่แน่นอนถ้าบริษัทห้างร้านไหนที่เขาใช้หลัก จี แอล พี ของกรมสวัสดิ์มาใช้เนี่ย แรงงานบังคับเนี่ยแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยครับ อย่างเคสที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นแรงงานห้องแถวซะส่วนใหญ่ แต่ว่าการประชาสัมพันธ์เราอาจจะต้องคิดว่า เราควรจะต้องประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ที่คนเขาเข้าถึงได้ง่ายในภาษาที่เขาเข้าถึงได้ง่าย หรือมีช่องทางต่างๆจากที่ได้นำเรียน ในช่วงแรกๆนะครับว่า เราได้มีความร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐบาลในต่างประเทศนะครับ เอ็น จี โอ เขาทำงานโดยได้รับทุนจาก รัฐบาลสหรัฐนะครับเขาจะมีการทำ ไลน์ แอด ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีมากเลยครับพี่ๆชื่อ Mayday ครับ เขาทำเป็น เราสามารถโหลดใน App Store ได้นะครับ เป็น ไลน์ แอด ชื่อ Mayday จะมีเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยสิทธิประโยชน์ต่างๆที่แรงงานจะได้รับ ข้อมูลเกี่ยวเรื่องของการค้ามนุษย์แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของ ของช่องทางการร้องเรียนอะไรต่างๆนะครับ โดยเขาก็พยายามที่จะทำงานร่วมกับเราจะขอข้อมูลกับเรานะครับซึ่งในขณะนี้เช่นเดียวกันนะครับก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยเจรจาว่าการเชื่อมข้อมูลของหน่วยงานเราเนี่ย กับ เอ็น จี โอ หรืออะไรต่างๆเนี่ย มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนยังไงเป็นความท้าทายครับเพราะว่าเรามีกฎหมายเกี่ยวเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ที่ นำมาบอกเล่าให้พี่ๆฟังเนี่ยก็คือว่าพอเป็น ไลน์ แอด ซึ่งเดี๋ยวนี้ทุกคนเนี่ยก็จะใช้ ไลน์ ติดต่อครอบครัวติดต่อในเรื่องต่างๆนะครับพอเข้าถึงได้ง่ายเนี่ยอย่างน้อยเป็นการรวบรวมข้อมูลข่าวสาร ที่ไม่เสี่ยงทั้งตัวเจ้าหน้าที่เราแล้วก็ตัวแรงงาน เพื่อให้เราได้อาจจะโอเค ติดต่อกับทีมสหวิชาชีพว่าเราได้รับการร้องเรียนอย่างเงี้ย เราจะ ร่วมกันเข้าไปตรวจสอบยังไงดีอย่างนี้เป็นต้นซึ่งจริงเข้าใจว่าทราบว่าในทางจังหวัดเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ปกครองเนี่ยเขาก็ ยินดีที่จะช่วยในการ เคลียร์พื้นที่ก่อนในบางกรณีถ้าเกิดว่าอาจจะมีความสุ่มเสี่ยงแรงงานคนต่างด้าวเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นต้น ตัวอย่างที่สามครับ นางสาววันมาสมัครงานทำงานเป็นลูกจ้างในโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าส่งออกกับนายทู ซึ่งเป็นนายจ้าง ตกลงจะว่าจ้างให้เดือนละ หมื่นสองพัน นะครับ ก่อนแต่ว่าก่อนที่จะเข้ามาทำงานเนี่ยนายทูนายจ้างเนี่ยได้ให้เงินกับ แม่ของนางสาววันไว้ ห้าหมื่น บาท โดยบอกว่าจะเป็นค่าจ้างล่วงหน้าของนางสาววัน พอถึงเวลาเข้ามาทำงานแล้วเนี่ยนายทูจะหักเงินเดือนของนางสาววันเนี่ยโดยคิด ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละยี่สิบจากเงินที่แม่นางสาววัน ได้รับ ก่อนเข้าทำงานเนี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท โดยจะจ่ายเป็นเงินที่เหลือให้แก่นางสาววันเนี่ยเดือนละ สองพัน บาทกล่าวก็คือว่าเป็นแรงงานขัดหนี้นะครับ มีแรงงานมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพ โดยเขาก็ใช้เนี่ยนายทูซึ่งเป็น นายจ้างเนี่ยก็ใช้เหตุผลในเรื่องของหนี้สินนะครับ มาเป็นข้อผูกมัดไว้ ไม่ให้ไปไหนได้นะครับ แต่ทีเนี้ยก็จะเห็นว่าตัวอย่างที่สามเนี่ยก็จะเข้าองค์ประกอบแทบจะทุกอันเลยครับ แต่ยังไม่มีการพูดถึงสภาพทางกายภาพที่ว่า ไม่สามารถขัดขืนหลีกหนีได้ มากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับ คือที่ผมพยายามจะเน้นย้ำเรื่องของภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนหลีกหนีได้บ่อยๆเนี่ย เพราะว่าบางทีเนี่ย ผมว่าพี่ๆที่อยู่ที่สำนักงานแรงงานจังหวัดเนี่ย ก็พอลงไปตรวจก็มีความเห็นอกเห็นใจครับว่า มันเข้าองค์ประกอบเกือบหมดเลยนะ แต่ว่า เอ๊ะยังหนีได้อยู่หรือเปล่านะ อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทางสำนักงานแรงงานเราจะช่วยช่วย รับไปพิจารณาได้นะครับว่า ข้อปัญหาที่มันเป็นข้อปัญหาเรื่องนี้ทางกฎหมายเนี่ยซึ่งยังไม่ได้มีการแก้ไขแต่ปัจจุบันเนี่ยครับเป็นที่พูดคุยกันในวงของคณะทำงานหลายๆคณะทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขกฎหมายนะครับว่า บรรทัดนี้ของมาตรา หกทับหนึ่ง เนี่ยเป็นปัญหาควรจะแก้อย่างไรหรือจะมีการตีความอย่างไรนะครับ และเนื่องจากว่าเป็นมาตราใหม่ยังไม่มีการ ยังไม่มีผลของคดีเป็นที่สิ้นสุด ถ้าคนที่เรียนกฎหมายเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะดูว่า คำพิพากษาศาลฎีกาที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ศาลท่าน มีข้อคิดเห็นอย่างไร พอยังไม่มีนะครับ ก็เลยเป็น เป็นข้อเคลือบแคลงเกี่ยวกับประเด็นตรงนี้มากนะครับ ขออนุญาตสไลด์ต่อไปครับ สไลด์ต่อไปเนี่ยครับทาง ทางศูนย์ค้ามนุษย์ของทางสปครนะครับเราก็ได้จัดทำครับ ความแตกต่าง ของความผิดฐานค้ามนุษย์กับความผิดฐานบังคับใช้แรงงานหรือบริการนะครับไว้ ซึ่ง ในเอกสารหรือในชีตที่ ที่จะมีต่อไปเนี่ยครับ ตอนนี้ทางที่ศูนย์กำลังจัดทำพัดครับ ซึ่งอยู่ในระหว่าง ให้ท่านผู้บริหารพิจารณานะครับ ในพัดเนี้ยก็จะมี คิว อาร์ Code ประกอบด้วยแผนผังเนี้ยครับ แล้วก็ประกอบด้วยพรบทั้งฉบับเลยครับ เพื่อที่ว่าทางสำนักงานแรงงานเนี่ยจะได้นำไปใช้ประโยชน์ในอนาคตนะครับ เรา ลองมาดูเกี่ยวกับเรื่องของความแตกต่าง ความเหมือนก็คือเป็นการกระทำกับมนุษย์ทุกคนนะครับ ถ้าให้สังเกตให้ง่ายก็คือความผิดฐานค้ามนุษย์เนี่ยเขาจะมีองค์ประกอบครับ องค์ประกอบเขาจะประกอบด้วยสามองค์ประกอบ ก็คือหนึ่งจะต้องมีการกระทำ สองมีวิธีการ สามมีการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ อย่างที่ได้นำเรียนเอาไว้นะครับ การกระทำก็คือเนี่ยแหละครับ เป็นธุระเลย พาไปพามาจัดหาหน่วงเหนี่ยวกักขังไว้ หรือรับไว้ วิธีการ วิธีการเป็นอย่างไร ข่มขู่บ้างแหละ ใช้กำลังบังคับบ้างแหละ ลักพาตัว หลอกลวง ใช้อำนาจโดยมิชอบนะครับ ให้ผลประโยชน์อื่นๆ แล้วก็สามครับ ต้องมีการแสวงหาประโยชน์มิชอบ แปดรูปแบบนี้นะครับ ก็คือการค้าประเวณี สื่อลามก การแสวงหาประโยชน์ทางเพศในรูปแบบอื่น การเอาคนลงเป็นทาส การนำคนมาขอทานครับ การตัดอวัยวะเพื่อการค้า การบังคับใช้แรงงานหรือบริการตามมาตรา หกทับหนึ่ง และแปดครับ การอื่นใดที่คล้ายคลึงกันอันเป็นการขูดรีด มีข้อสังเกตที่อยากให้พี่ๆทราบอีกนิดนึงครับ ที่แจ้งไปเมื่อสักครู่เกี่ยวกับเรื่อง Twitter ครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะครับ คนที่จะเป็นผู้กระทำความผิดฐานค้ามนุษย์ได้ต้องทำเข้าสามองค์ประกอบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าทำกับเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ มีแค่การกระทำกับมีการแสวงหาประโยชน์ไม่ชอบ ก็ถือเป็นการกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์แหละครับ ไม่ต้องมีด้วยวิธีการข่มขู่หรืออะไรต่างๆครับ แค่มีการกระทำพาไปพามา กับ กับมีการแสวงหาประโยชน์กับเด็กนะครับ ในเด็กอายุที่ต่ำกว่า สิบแปด เนี่ย คือเข้าเลยทันทีนะครับ เราลองมาดูด้าน ฝั่งมาตรา หกทับหนึ่ง นะครับ องค์ประกอบเขาจะมีอย่างนี้ครับ หนึ่งก็คือต้องมีการข่มขืนใจให้ทำงานหรือบริการ สอง มีวิธีการครับ วิธีการก็คือการทำให้กลัว ขู่เข็น ใช้กำลังประทุษร้าย ยึดเอกสารสำคัญ นำภาระหนี้มาผูกมัด แล้วก็การกระทำที่คล้ายคลึงกับ หนึ่งถึงห้า ที่กล่าวมา สังเกตได้วิธีการเนี่ยก็จะมีความคล้ายๆกัน แต่การกระทำเห็นไหมครับว่าการกระทำสองอันจะไม่เหมือนกัน ค้ามนุษย์เนี่ยจะทำให้เห็นเลยว่ามันมีขบวนการ มันต้องมีมากกว่าหนึ่งคนนะครับ และที่สำคัญที่สุดอย่างที่ได้เน้นย้ำให้ทุกๆท่านทราบ ก็คือโดยผู้นั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ครับ ถึงจะเป็นการ ถึงจะเป็นการกระทำความผิดฐานบังคับใช้แรงงานหรือบริการครับ การบังคับใช้แรงงานหรือบริการนะครับ ไม่ใช่ความผิดฐานค้ามนุษย์ แต่ เป็นการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบในรูปแบบหนึ่ง คือรูปแบบที่เจ็ดนะครับ โดยที่แต่ว่าการบังคับใช้แรงงานหรือหรือบริการนะครับ จะเป็นการจะเป็นความผิดฐานค้ามนุษย์ได้เนี่ย หากพบข้อเท็จจริงตามองค์ประกอบ ในวงเล็บหนึ่งบวกวงเล็บสองของ ความผิดฐานค้ามนุษย์ร่วมด้วย ก็คืออย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับว่า มีการกระทำและมีวิธีการ คือเพื่อแสดงให้เห็นว่าในความเหมือนเนี่ย คือเขาก็มีความเชื่อมโยงกันอยู่นะครับ มันเลยทำให้เป็นปัญหาในการแยกของ ของผู้ปฏิบัติงานว่า เอ๊ะ อันไหนเป็นค้ามนุษย์โดยแสวงหาประโยชน์ไม่ชอบจากการบังคับใช้แรงงาน หรืออันไหนเป็นการบังคับใช้แรงงานเฉยๆ ชาร์ตเนี้ยครับก็จะเป็นชาร์ตที่ช่วยให้ทำให้เราดูได้ว่าว่าเป็นยังไงนะครับ โดยถ้าหากเป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยครับ จะกลายเป็นความผิดฐานค้ามนุษย์ทันทีเลยครับ ถ้ามีองค์ประกอบเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นธุระจัดหา ก็อย่างที่กล่าวครับว่ามีขบวนการเราได้เห็นการพาไปพามานะครับ สไลด์ต่อไปครับ นอกจากในเรื่องของความผิดนะครับ ฐานบังคับใช้แรงงานหรือบริการ เรามีข้อยกเว้นการบังคับใช้แรงงานหรือบริการนะครับ ก็คือ งานหรือบริการซึ่งอยู่ภายใต้กฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหาร สอง งานหรือบริการซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติหน้าที่พลเมืองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐธรรมนูญหรือตามกฎหมาย สาม งานหรือบริการอันเป็นผลมาจากคำพิพากษาของศาล หรือที่ต้องทำในระหว่างการต้องโทษตามคำพิพากษาของศาลนะครับ สี่ งานหรือบริการเพื่อประโยชน์ในการป้องกัน ภัยพิบัติสาธารณะหรือในกรณีที่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหรือในขณะที่ประเทศอยู่ในภาวะสงครามหรือการรบนะครับ กล่าวให้ฟังสั้นๆง่ายๆก็คือว่า งานที่เกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินต่างๆ ถึงแม้หรือบางครั้งเนี่ยเราเองอาจจะรู้สึกว่าเราในฐานะข้าราชการอาจจะถูกบังคับใช้แรงงานอยู่หรือเปล่า <laughs> ท่านี้ก็จะทำให้เห็นว่าเป็นข้อยกเว้นนะครับ <laughs> ยังไงเราก็ไม่ถูกบังคับใช้แรงงานหรือบริการครับ เพราะว่ากฎหมายยกเว้นไว้ครับ อันนี้ผมล้อเล่นนะครับ ผมไม่อยากให้ทุกท่านเครียดครับ ต่อไปครับ มาตรา สิบสี่ ครับ การบังคับใช้แรงงานหรือบริการเป็นความผิดมูลฐานตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินครับ กล่าวก็คือว่า ให้ความผิดมาตราตามให้ความผิดตามมาตรา หกทับหนึ่ง ก็คือการบังคับใช้แรงงานหรือบริการนะครับ ที่เป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำเนี่ยได้รับอันตรายสาหัสหรือถึงแก่ความตายนะครับ ถือว่าเป็นความผิดมูลฐานตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินครับ คือกฎหมายเนี่ยมองว่า ถ้าเกิดว่าบังคับใช้แรงงานถึงขั้น ที่แรงงานเสียชีวิตเลยนะครับ เราสังเกตว่าถ้าถึงขั้นนั้นเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของนิติบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็เลยเป็นการเปิดช่อง ให้ ทางปปงเนี่ยครับเขาสามารถตรวจสอบเส้นทางการเงินของนิติบุคคลนั้นๆ หรือนายจ้างรายนั้นๆได้นะครับ สไลด์ต่อไปครับโอเค ให้นำกฎหมายเป็นการเป็นเป็นข้อกฎหมายที่ที่เราคัดมาว่า เป็นการบอกเรื่องต่างๆนะครับ มาตราที่ สิบสี่ทับหนึ่ง เนี่ยครับเป็นการบอกว่าให้นำกฎหมายวิธีพิจารณาคดีค้ามนุษย์มาใช้กับการบังคับใช้แรงงานหรือบริการครับ มาตราที่ สิบสี่ทับหนึ่ง เนี่ยเขาบอกไว้เลยครับว่าเพื่อประโยชน์ในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ การบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการช่วยเหลือคุ้มครองเหยื่อ คุ้มครองผู้เสียหายครับขอโทษครับ ให้คำว่าค้ามนุษย์ในหมวดสามและหมวดสี่ หมายความรวมถึงการบังคับใช้แรงงานหรือบริการด้วยนะครับ แล้วก็คือให้นำ วิธีการพิจารณาคดีค้ามนุษย์ มาใช้บังคับกับการพิจารณาคดีการบังคับใช้แรงงานหรือบริการด้วยครับโดยอนุโลม ก็คือว่าเขามองว่าการพิจารณาคดีเนี่ยครับตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ยครับ ในเมื่อมีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการบังคับใช้แรงงานหรือบริการมารวมแล้วด้วยเนี่ยก็ให้ใช้รูปแบบวิธีการพิจารณาคดีรวมถึงการคัดแยกเหยื่อการคุ้มครองเหยื่อ ในในแบบเดียวกันเลยนะครับ ต่อมาครับสไลด์ต่อมาครับ จะเป็นเรื่องของการพูดถึงเรื่องของอัตราโทษแล้วครับ อัตราโทษเนี่ยครับก็จะมีความแตกต่างกันเกี่ยวความผิด ฐานบังคับใช้แรงงานหรือบริการนะครับ เขาบอกว่าผู้ใดที่กระทำความผิดตามมาตรา หกทับหนึ่ง เนี่ยครับต้องระวังโทษ ตั้งแต่ หก เดือนถึง สี่ ปี หรือปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทถึง สี่แสน บาทต่อผู้เสียหาย หนึ่ง คนนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับจะเห็นได้ว่าจริงๆโทษเนี่ยค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับ แล้วก็ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเนี่ยเป็นเหตุให้ ถ้าที่ผมย้อนก่อนไปเรื่องของ สาหัสหรือความตายที่มีเพิ่มมาอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำหรือแรงงานเราเนี่ยนะครับได้รับอันตรายสาหัสหรือเป็นโรคร้ายแรงซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ แปด ปีถึง ยี่สิบ ปีนะครับและปรับตั้งแต่ แปดแสน บาทถึง สองร้อย ถึง สองล้านบาทครับหรือจำคุกตลอดชีวิต ต่อมาครับถ้าการกระทำความผิดเนี่ย เป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำถึงแก่ความตายเนี่ยต้องถูกจำโทษจำจำคุกตลอดชีวิตนะครับหรือประหารชีวิต คือก็จะเห็นได้ว่ากฎหมายที่แก้มานะครับ ก็ค่อนข้างมีความรุนแรงพอสมควรนะครับ ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งวรรคสองและวรรคสามเป็นกรณีบุพการีให้ผู้สืบสันดานทำงานนะครับ หรือบริการเป็นการเฉพาะเพราะเหตุแห่งความยากจนเหลือทนทานเมื่อพิจารณาถึงสภาพความผิดหรือเหตุอันควรปราณีอื่นแล้วศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ลงโทษผู้กระทำความผิดเลยก็ได้อันนี้ครับเป็นเรื่องของดุลพินิจของศาลท่านนะครับในกรณีที่พ่อแม่เนี่ย ใช้ลูกทำงาน อาจจะเพื่อนบ้านแจ้งหรือมีใครแจ้งไปว่าแล้วเข้าองค์ประกอบนะครับว่าอาจจะล็อกบงล็อกบ้านอะไรอย่างนี้ด้วยถามว่าเป็นความผิดไหมเป็นความผิดครับแต่เป็นความผิดท่าน อยู่ในดุลพินิจของศาลท่านว่าถ้ามันมีสาเหตุเกี่ยวกับเรื่องของความยากจนข้นแค้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ศาลท่านอาจจะพิจารณาตามที่ผมได้นำเรียนให้ทราบนะครับ สไลด์ต่อมาครับ มาตราห้าสิบสามครับ พูดถึงเรื่องของนิติบุคคลครับเขาบอกว่านิติบุคคลใดกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์ต้องระวังโทษปรับตั้งแต่หนึ่งล้านถึงห้าล้านบาท ในกรณีที่ผู้กระทำความผิดตามวรรคหนึ่งหรือตามมาตราหกทับหนึ่งเป็นนิติบุคคล ถ้าการกระทำความผิดของนิติบุคคลนั้นเกิดจากการสั่งการหรือการกระทำ ของกรรมการหรือผู้จัดการหรือบุคคลใดซึ่งรับผิดชอบในการดำเนินการของนิติบุคคลนั้น หรือในกรณีที่บุคคลดังกล่าวมีหน้าที่ต้องสั่งการหรือทำการและละเว้นไม่สั่งการหรือไม่กระทำการจนเป็นเหตุให้นิติบุคคลนั้น กระทำความผิดผู้นั้นต้องรับโทษตามที่บัญญัติไว้สำหรับความผิดนั้นๆด้วย ก็คือกล่าวง่ายๆครับว่านิติบุคคลเนี่ยก็มีความผิดตาม ฐานความผิดเกี่ยวเรื่องบังคับใช้แรงงานหรือบริการด้วยครับรวมไปถึง บุคคลที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในนิติบุคคลนั้นด้วยนะครับ สไลด์ต่อมาครับ มาตรา ห้าสิบหกทับหนึ่ง ครับ ความผิดเกี่ยวกับการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้าย ในวงเล็บไม่ใช่ความผิดฐานค้ามนุษย์นะครับก็คือว่าผู้ใดเป็นธุระจัดหาซื้อขายจำหน่ายพามาจาก หรือส่งไปยังที่ใดหน่วงเหนี่ยวกักขังจัดให้อยู่อาศัย หรือรับไว้ซึ่งบุคคล ผู้มีอายุไม่เกินสิบห้าปีให้ทำงานหรือบริการที่เป็นอันตรายอย่างร้ายแรง และมีผลกระทบต่อร่างกายหรือจิตใจการเจริญเติบโตหรือพัฒนาการหรือในลักษณะ ที่มีสภาพแวดล้อมที่เป็นอันตรายต่อความบุคต่อความปลอดภัยของบุคคลนั้นหรือขัดต่อศีลธรรมอันดีต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสี่ปีและปรับไม่เกิน สี่แสน บาท วรรคสองครับถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นกรณีที่ที่บุพการีหรือผู้สืบสันดานทำงานหรือให้บริการเพราะเหตุแห่งความยากจนเหลือทนทาน หรือเมื่อพิจารณาถึงสภาพความผิดแล้ว มีเหตุอันควรปราณีอื่นศาลจะไม่ลงโทษผู้กระทำความผิดเลยก็ได้กรณีนี้เป็นกรณี อาทิเช่นว่า อาจจะมีการบังคับให้ ลูกหลานหรืออะไรอย่างเงี้ยครับไป ทำงานเป็นขายพวงมาลัยตามสี่แยกหรืออะไรต่างๆนะครับ หรือทำงาน ในลักษณะที่เป็นโรงงานที่พ่อแม่ทำงานด้วยอยู่ก็ทำงานกับพ่อแม่ด้วยและอาจจะมีเรื่องของ ภาวะการทำงานกับเครื่องจักรซึ่งอาจจะเป็นอันตรายหรือสารเคมีอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นในส่วนของมาตรานี้ครับ ก็ ขออนุญาตจบการบรรยายนะครับแต่ว่า ก่อนอื่นผมขอขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับทางศูนย์เราได้จัดทำเป็น คิว อาร์ Code นะครับ ของมาตราหกแล้วก็มาตราหกทับหนึ่งเอาไว้นะครับ เพื่อที่ว่าเผื่อที่ทุกท่านจะได้นำไปใช้เป็นประโยชน์อันนี้จะอยู่ในใน สื่อประชาสัมพันธ์ที่ทางศูนย์กำลังจัดทำเพื่อแจกให้ทาง สำนักงานแรงงานจังหวัดนะครับในโอกาสนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า ผม อาจจะ ทำสิ่งใดผิดพลาดไปก็ต้องกราบขอโทษพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะครับแล้วก็หวังว่า ในโอกาสหน้าเนี่ยถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็จะ ได้มาแลกเปลี่ยนให้พี่ๆทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณครับ